สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์พบกับการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นราศีธาตุดินปลายธาตุนะแล้วก็มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์ แล้วก็มีดาวพระพุธเป็นดาวประจำราศีชาวราศีได้มาจากช่วงวันที่เกิดเนาะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ส่วนลัคนาเนี่ยได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงแล้ววางลัคนาเนาะแล้วก็จึงได้เป็นลัคนาราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์บ้างมาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธในเดือนนี้อยู่ในภพมรณะนะดาวประจำตัว ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและก็กรรมะการกระทำต่างๆด้วย มาอยู่ในภพกรรมะจำเป็นจะต้องระมัดระวังในเรื่อง คำพูดคำจานะการกระทำต่างๆความคิดความอ่านการตัดสินใจอันนี้ระมัดระวังด้วยนะการจะพูดคุยจะติดต่อสื่อสารกับบุคคลรอบข้างเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อ การทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจผิดกันอันนี้ให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะแล้วเดือนนี้ ดาวพระพุธเนี่ยนอกจากมาอยู่ภพมรณะยังไม่พอนะมาอยู่คู่กับ ดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูด้วยนะเห็นไหมคู่นี้มันเป็นคู่แห่ง การผิดพลาดเรื่องการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วเนาะเอกสารต่างๆมีปัญหาถ้าเวลาดาว48อยู่ด้วยกันนะมันจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก็เดือนนี้ดาวตัวเองก็ถอยหลังด้วย เห็นไหมมีการคิดทบทวนในเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตมีการวิตกกังวลคิด วิตกจริตหลายๆเรื่องนะ การคิดย้อนหลังเพื่อนำมาปรับปรุงนะทำให้ดีขึ้นในปัจจุบันอันนี้เป็นข้อดีนะนำเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของอดีตเข้ามาปรับปรุงทำให้มันผิดพลาดน้อยหรือว่าไม่ผิดพลาด ในปัจจุบันหรือว่าในอนาคตอย่างเงี้ยนะอันนี้คือข้อดีแต่ อย่าคิดไอ้สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ อย่าไปวิตกกังวลในอนาคตเกินไปหรือว่าคิดทบทวนในสิ่งที่เสียหายไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้อันนี้ฝากชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้มันจะมีภาวะจิตตกแล้วก็คิดวนในเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นด้วยนะอันนี้ ระมัดระวังความคิดด้วยกันละกันเนาะมาดูในเรื่องของการเงินกัน การเงินเดือนนี้เป็นไงบ้าง การเงินเดือนนี้ก็มันจริงๆก็สามารถบริหารจัดการได้ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เดือนนี้อยู่ตรงราศี กุม เนาะ ไม่ใช่ราศีมีนนะคะอยู่ตรงราศีมีนภพปัตตนินั่นหมายถึงมาอยู่คู่กันกับดาวพระพฤหัสบดีนะอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มี ตำแหน่งด้วยดาวพระศุกร์อยู่ตรงราศีมีนมีตำแหน่งนะเป็นมหาอุดเนาะอยู่คู่กับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเขาก็เป็นคู่ คู่ที่สนับสนุนส่งเสริมนะมันเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยคู่6กับ5อยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคมีความโชคดีหลายๆทางหลายๆด้านนะ แล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็เด่นในเรื่องการเงินกันแต่ การที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรในเดือนนี้ก็ มันเหมือนมีในเรื่องของ ผลกำไรที่เกิดขึ้นนะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะในเดือนนี้นะแต่ การลงทุนต่างๆอย่าลืมนะดาวตัวเองอ่ะอย่าพริ้วไหวเนาะ หาข้อมูลให้เยอะๆถ้าจะลงทุนจริงๆนะเพราะดาวตัวเองมันพริ้วไหวในเดือนนี้นะมันมีจุดอ่อนเนาะถอยหลังด้วยร่วมราศีกับดาวคู่ศัตรูด้วยเงี้ยมันมีปัญหาแล้วอยู่ในทุสถานุภพก็ดาวแห่งการตัดสินใจคือดาวประจำตัวเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาแต่ดาวที่ส่งเสริมมาดีแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเราจะลงทุนเราต้องมี ขอคำปรึกษาหรือหาข้อมูลจากผู้รู้ให้มากๆอันนี้มันจึงทำให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุนในเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีกันนะก็ แผนการในการบริหารจัดการจะเป็นในรูปแบบนี้เนาะดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตรงจนถึงวันที่24เนาะพอวันที่25เนี่ยย้ายไปตรงราศีเมษเข้าภพมรณะเหมือนกันนั่นแปลว่าอาทิตย์สุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันเรื่องการเงินก็ต้องระวังด้วยจริงๆระวังทั้งเดือน การเงินมันมีจุดเด่นตรงที่ว่าได้รับข้อมูลถูกต้องนะจากผู้รู้อย่างเงี้ยถ้าไม่แน่ใจต้องหานะ หาผู้ที่รู้มากกว่าเนี่ยหาคำปรึกษาดีๆคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยเพราะผู้หลักดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยณช่วงจังหวะเนี้ย มาเล็งลัคนามาเล็งตัวเองมาส่องแสงสว่างให้แปลว่าต้องขอความรู้ให้มากๆหาความรู้ให้มากๆไปถามเขาให้มากๆจึงจะสำเร็จนะในเดือนนี้นะอย่าเชื่อตัวเองมากเกินไปอย่าอีโก้สูงอย่าดื้อในเดือนนี้เนาะ หาข้อมูลถามผู้รู้นะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะโดยเฉพาะหลังวันที่25เนี่ยจริงๆถ้าหลังวันที่25งดในเรื่องของการลงทุนได้ก็งดนะเพราะว่าดาวการเงินเข้าไปอยู่ในภพมรณะและเป็นประเกษตรด้วยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ การเสี่ยงโชคการเสี่ยงโชคก็ สามารถเสี่ยงได้จนถึงวันที่24ไงหลัง25ก็ อย่าเสี่ยงเลยเนาะเพราะว่าดาวไปอยู่ในมุมอับแบบนั้นไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ ดาวการงานนะการงานก็เดือนนี้โอ้โหหลากหลาย <laughs> ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนั่นแหละเนาะ มันเป็นภาวะเหมือนโดนโยนงานอะในเดือนนี้แต่ว่าเราดีตรงที่ว่าเราตั้งสติได้เพราะว่าดาว คือดาวตัวเองก็เป็นดาวสติอีกตัวหนึ่งมันเป็นดาวแบบสติแบบชาวปัญญาเนาะมันมีปัญญาแบบ ปฏิภาณไหวพริบอย่างเงี้ย แต่ว่าดาวที่ตัวเป็นหลัก สติปัญญาปัญญาบริสุทธิ์อย่างดาวพระพฤหัสบดีณช่วงนี้ณจุดนี้ อยู่ในมุมดีนะส่งเสริมสนับสนุนให้ตัวเองอ่ะคิดได้นะตั้งสติได้เพราะฉะนั้นการงานมันมีปัญหาเข้ามาแหละอย่าตื่นตูมก็แล้วกันเพราะดาวตัวเองไปอยู่ในมุมไม่ค่อยดีอ่ะมันทำให้เราตื่นเต้นง่ายอย่างเงี้ยตั้งสติก่อนนะที่จะแก้ปัญหาหรือจะพูดอะไรออกไปตั้งสติแป๊บนึงแล้วก็จะแก้ปัญหาได้นะมันมีตัวช่วยแต่เราต้องนิ่งด้วยนะอย่าตื่นตูมเกินไปพองานมาถึงหรือมีคนโยนงานมาให้อย่างเงี้ยก็เราก็เอะอะมะทึ่งเงี้ยมันก็ ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาโยนงานตั้งสติก่อนคิดก่อนว่าจะทำยังไงให้มันเสร็จเร็วๆหรือว่าหาตัวช่วยปรึกษาผู้ใหญ่อันเนี้ย ช่วยเราได้เยอะแล้วก็แก้ปัญหาได้นะคืองานเข้ามาแหละแต่มันมีช่องทางลู่ทางที่จะสามารถ ทำให้งานประสบความสำเร็จแก้ไขได้ให้มันผ่านไปลุล่วงไปได้ด้วยดีนะในเดือนนี้นะแต่ว่าต้องมีตัวช่วยไง ห้ามคิดเองเออเองคุยคนเดียวตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานหรือใครก็ตามที่เขารู้มากกว่าเราต้องไปปรึกษาเขา ดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ดีต้อง ขอยืมความดีของดาวพฤหัสบดีมาช่วยแก้ปัญหาในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศี กันเนาะก็จะมีภาวะเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแต่การงานเนี่ยนะถ้าสมมุติ มันไม่ดีนะงานถ้าเราทำแล้วมันเหมือนไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่เงี้ยเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานเนาะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนาะ ก็ เรื่องความรักคู่ครองคนรักช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันนะแล้วคู่ครองคนรักยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีในเรื่องรอบตัวในเรื่อง รอบด้านของตัวเองทั้งเรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตต่างๆนะคู่ครองคนรักมีส่วนในการช่วยเหลือในการดึงสติเนาะเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาดีๆในเดือนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาก็คู่ครองคนรักก็ช่วยเราได้อีกจุดหนึ่งนะนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็คู่ครองเราก็เป็นตัวช่วย ในการนำพาชีวิตให้ผ่านพ้นช่วงในการ เจอปัญหานะเดือนนี้ต้องเรียกว่าเจอปัญหารอบด้านเหมือนกันแต่ว่ามันมีตัวช่วยนะคนรอบด้านคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมต่างๆช่วยเหลือสนับสนุนนะให้แก้ปัญหาไปได้ด้วยดีเนาะชาวลัคนาราศีกันก็ถือว่า เป็นจุดที่เจอเรื่องละแต่ว่ามีคนช่วยเหลือเนาะ ส่วนคนโสดก็เป็นช่วงที่ ได้เจอคนดีๆเข้ามาเนาะได้เจอคนที่ถูกใจนะเพศตรงข้ามเข้ามา ให้ได้รู้จักเรียนรู้กันซึ่งกันและกันปีนี้ก็มีเกณฑ์ได้ลงเอยสูงนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะและเดือนนี้ก็แต่เดือนนี้มันอาจจะเหมือนดูวุ่นๆเรื่องงานหรือเปล่านะแต่มันมีคนเข้ามาแหละแต่เราอาจจะเหมือนคุยๆกันไปก่อนหรือเปล่านะในเดือนนี้เนาะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะในเดือนนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สุขภาพเดือนนี้เนื่องจากมันมีดาวตัวเองเข้าไปอยู่ภพมรณะด้วยนะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องคิดต้อง ทำต้องคิดต้องทำนะ ต้องระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนาะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคะก็สำหรับชาวลัคนาราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ